รายการที่ห้านะคะก็เป็นการสรุปเนื้อหาสาระของหน่วยที่สี่นะคะก็คือ กระบวนการทางการบัญชีตอนที่สองนะคะโดยท่านรองศาสตราจารย์สุนาสิทธิเลิศประสิทธิ์ค่ะอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการเหมือนกันนะคะ
ต่อไปเป็นหน่วยที่สี่ซึ่งเป็นเนื้อหากระบวนการทางการบัญชีต่อจากหน่วยที่สาม ในหน่วยที่สี่มีเนื้อหาอยู่สามตอน ตอนที่หนึ่งเป็นการปรับปรุงบัญชีที่เกี่ยวกับรายได้และค่าใช้จ่าย ตอนที่สองเป็นการปรับปรุงบัญชีที่เกี่ยวกับการปรับมูลค่าสินทรัพย์และการจัดทำงบทดลองหลังปรับปรุงรายการ และตอนที่สามเป็นการปิดบัญชี การหายอดคงเหลือและการจัดทำงบกำไรขาดทุนและงบดุล จากหน่วยที่สามนักศึกษาได้เรียนรู้ถึงการบันทึกรายการในสมุดบันทึกรายการขั้นต้น การผ่านรายการจากสมุดบันทึกรายการขั้นต้นเป็นบัญชีแยกประเภท และการเก็บยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภทมาทำงบทดลองแล้ว กระบวนการทางการบัญชีขั้นต่อไป คือการทำงบการเงินตอนสิ้นงวด โดยกิจการจะคำนวณว่าในการดำเนินงาน มาตลอดงวดนั้น กิจการมีกำไรหรือขาดทุนเป็นจำนวนเท่าไหร่ และมีฐานะการเงินเป็นอย่างไร การคำนวณกำไรขาดทุนประจำงวด ตามเกณฑ์คงค้างหรือที่เรียกว่า accrual basis หรือเกณฑ์พึงรับพึงจ่าย จะต้องพิจารณาว่ารายได้ของงวดนั้นเป็นจำนวนเท่าใด แล้วจึงหักด้วยค่าใช้จ่ายที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือเกี่ยวข้องกับรายได้จำนวนนั้น ซึ่งจะเห็นว่ายอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภทในงบทดลองเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะนำมาใช้จัดทำงบการเงินได้ เนื่องจากสาเหตุสองประการคือ หนึ่ง กิจการมีรายการค้าที่เกิดขึ้นและได้บันทึกบัญชีแล้วในระหว่างงวด แต่คาบเกี่ยวกับงวดถัดไป สาเหตุที่สอง รายการค้าที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้บันทึกบัญชี เนื่องจากกิจการใช้เกณฑ์คงค้างในการบันทึกรายการ จึงต้องมีการปรับปรุง รายการลักษณะดังกล่าว ก่อนที่จะมีการจัดทำงบการเงินต่อไป สำหรับขั้นตอนการปรับปรุงบัญชีนั้น คือกิจการต้องทำการวิเคราะห์ ต้องทำการพิจารณาและวิเคราะห์รายการต่างๆตอนสิ้นงวด เพื่อดูว่ามีรายการอะไรบ้างที่จะต้องปรับปรุง เพื่อให้เป็นไปตามการบันทึกบัญชีตามเกณฑ์คงค้าง หลังจากนั้นให้ทำการปรับปรุงบัญชีตามขั้นตอนดังนี้ คือ บันทึกรายการปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไป แล้วก็นำรายการที่ปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปนั้นผ่านรายการหรือ posting ไปยังบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง และเมื่อผ่านรายการแล้ว ให้หายอดคงเหลือของบัญชีต่างๆ เพื่อนำยอดคงเหลือเหล่านั้นไปจัดทำงบทดลองที่เรียกว่างบทดลองหลังปรับปรุงบัญชีต่อไป สำหรับประเภทของรายการที่ต้องปรับปรุงนั้น การปรับปรุงบัญชีตอนสิ้นงวดเพื่อกิจการมีรายได้และค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องตามเกณฑ์คงค้าง เพื่อนำไปจัดทำงบกำไรขาดทุนแล้ว การปรับปรุงบัญชียังส่งผลต่อความถูกต้องของรายการสินทรัพย์ หนี้สินของกิจการในงบดุลด้วย การปรับปรุงบัญชีจึงจำแนกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งคือปรับปรุงบัญชีที่เกี่ยวข้องกับ รายได้ ซึ่งจะมีรายได้รับล่วงหน้าและรายได้ค้างรับ ประเภทที่สองเป็นการปรับปรุงบัญชีที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ประกอบด้วย ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ประเภทที่สามการปรับปรุงบัญชีที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ ประกอบด้วยหนี้สงสัยจะสูญซึ่งเกี่ยวข้องกับลูกหนี้นะคะ วัสดุสิ้นเปลืองและค่าเสื่อมราคา ในตอนที่หนึ่งนี้เป็นการศึกษาถึงการปรับปรุงรายได้และค่าใช้จ่าย การปรับปรุงบัญชีที่เกี่ยวกับรายได้ ประกอบด้วยการปรับปรุงรายได้รับล่วงหน้า เป็นการปรับปรุงรายได้ที่บันทึกบัญชีไว้ในระหว่างงวด แต่บันทึกไว้ไม่ถูกต้อง วิธีการปรับปรุงขึ้นอยู่กับการบันทึกบัญชีตอนเกิดเหตุการณ์นั้นว่า บันทึกบัญชีเป็นหนี้สินหรือรายได้ และการปรับปรุงรายได้ค้างรับ ซึ่งเป็นการบันทึกรายการรายได้ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ได้บันทึกบัญชี ในกรณีที่หนึ่ง คือณวันที่เกิดรายการกิจการบันทึกรายการนั้นเป็นหนี้สิน ณวันที่เกิดรายการกิจการบันทึกการรับเงินสดเป็นบัญชีรายได้ที่รับล่วงหน้า ซึ่งเป็นบัญชีประเภทหนี้สิน รายได้รับล่วงหน้าหมายถึงเงินสดที่กิจการได้รับจากลูกค้าโดยที่ลูกค้ายังไม่ได้รับบริการจากกิจการ และหลังจากนั้นกิจการได้ให้บริการแก่ลูกค้าบางส่วน เมื่อถึงเวลาสิ้นงวดจึงต้องปรับปรุงรายการนี้โดยการเปลี่ยนแปลงรายการจากบัญชีประเภทหนี้สินเฉพาะส่วนที่ได้ให้บริการไปแล้วเป็นบัญชีประเภทรายได้ประจำงวด เช่นค่าเช่ารับล่วงหน้าเมื่อถึงเวลาสิ้นงวด ต้องโอนค่าเช่ารับล่วงหน้าส่วนที่ได้ให้บริการไปแล้วเป็นรายได้ค่าเช่าเป็นต้น ดังนั้นหลังจากปรับปรุงแล้วบัญชีจะถูกแบ่งเป็นสองส่วน คือค่าเช่ารับล่วงหน้าส่วนหนึ่ง และรายได้ค่าเช่าส่วนหนึ่ง กรณีที่สอง ณ วันที่เกิดรายการบันทึกเป็นรายได้ทั้งจำนวน คือณวันที่เกิดรายการกิจการบันทึกการรับเงินสดเป็น ทั้งจำนวนเป็นบัญชีประเภทรายได้ แต่เนื่องจากจำนวนรายได้นั้นมีบางส่วนที่จะเป็นรายได้ในงวดต่อไป เช่นรายได้ค่าเช่า ดังนั้นเมื่อถึงวันสิ้นงวด จะต้องปรับปรุงรายการนี้โดยการเปลี่ยนแปลงรายได้ส่วนที่ยังไม่ได้ให้บริการในงวดนี้ เป็นบัญชีประเภทหนี้สิน เพราะกิจการมีภาวะต้องให้บริการในอนาคต ดังนั้น หลังจากปรับปรุงแล้วบัญชีจะแบ่งเป็นสองส่วนเช่นเดียวกัน กลุ่มที่สองเป็นการปรับปรุงรายได้ รายการรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้ บันทึก บัญชีเรียกว่ารายได้ค้างรับรายได้ค้างรับหมายถึงรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วในงวดนี้แต่กิจการยังไม่ได้รับเงินสดจนกว่าจะถึงงวดต่อไปถ้าเป็นรายได้ที่เกิดจากการดำเนินงานตามปกติก็จะถือรายการนั้นเป็นลูกหนี้การค้าแต่ถ้าเป็นรายได้อื่นๆค้างรับก็จะตั้งเป็นบัญชีรายได้ค้างรับการปรับปรุงบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย วิธีการปรับปรุงบัญชีจะแยกพิจารณาเป็นสองกลุ่มเช่นเดียวกับการปรับปรุงบัญชีเกี่ยวกับรายได้ตามที่กล่าวมาแล้ว คือการปรับปรุงบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นและได้บันทึกรายการไว้แล้วในระหว่างงวดและการปรับปรุงบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้บันทึกบัญชีในระหว่างงวด กลุ่มที่หนึ่งการปรับปรุงรายการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น และได้บันทึกบัญชีแล้วในระหว่างงวดการปรับปรุงรายการลักษณะนี้ขึ้นกับการบันทึกบัญชีณวันที่เกิดรายการโดยแยกพิจารณาเป็นสองกรณีเช่นเดียวกันกรณีที่หนึ่งณวันที่เกิดรายการบันทึกเป็นสินทรัพย์คือณวันนั้นกิจการบันทึกการจ่ายเงินสดเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ซึ่งเป็นบัญชีประเภทสินทรัพย์ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าหมายถึงเงินสดที่กิจการ จ่ายเงินไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับบริการหลังจากนั้นสินทรัพย์บางส่วนได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินงานเมื่อถึงวันสิ้นงวดก็ต้องปรับปรุงรายการให้ถูกต้อง ด้วยการเปลี่ยนแปลงรายการนั้นจากบัญชีประเภทสินทรัพย์เฉพาะส่วนที่ใช้ ไปแล้วเป็นบัญชีประเภทค่าใช้จ่ายประจำงวดเช่นค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าเป็นต้นหลังจากปรับปรุงแล้วบัญชีจะถูกแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็นค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าส่วนหนึ่งเป็นค่าเช่าอาคารจ่าย กรณีที่สองณวันที่เกิดรายการบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนณวันนั้นเงินสดที่ได้จ่ายนั้นกิจการบันทึกเป็นบัญชีประเภทค่าใช้จ่าย แต่เนื่องจากค่าใช้จ่ายจำนวนนั้นสามารถใช้ให้ประโยชน์คาบเกี่ยวถึงงวดต่อไป ดังนั้นไปถึงวันสิ้นงวด จึงต้องปรับปรุงรายการนี้โดยการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายส่วนที่ให้ประโยชน์ในอนาคตเป็นสินทรัพย์ ดังนั้นหลังจากปรับปรุงแล้วบัญชีจะถูกแบ่งเป็นสองส่วนอย่างเช่นค่าเช่าอาคารจ่ายก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นค่าเช่าอาคารที่เป็นค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้ากลุ่มที่สองการปรับปรุงรายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้บันทึกบัญชีเรียกว่าค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายหมายถึงค่าใช้จ่ายที่กิจการได้รับประโยชน์แล้วในงวดนี้และยังไม่ได้จ่ายชำระเงินในงวดนี้ แต่ชำระเงินในงวดต่อไปรายการลักษณะนี้ ให้บันทึกปรับปรุงการรับรู้การเกิดขึ้นของรายการค่าใช้จ่ายตอนสิ้นงวดและบันทึกการรับรู้ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายซึ่งเป็นบัญชีประเภทหนี้สินด้วยการเดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตค่าใช้จ่ายค้างจ่ายตอนที่สองเป็นการศึกษาการปรับปรุงบัญชีเกี่ยวกับสินทรัพย์ การดำเนินงานของกิจการไม่ว่าจะเป็นกิจการประเภทใดจะไม่ต้องมีสินทรัพย์เพื่อใช้ประกอบการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆตอนที่ได้มาจะบันทึกเป็นสินทรัพย์ชนิดต่างๆในระหว่างงวดเมื่อมีการใช้สินทรัพย์สินทรัพย์ส่วนที่กิจการใช้ประโยชน์ไปแล้วจะเป็นสภาพเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวด โดยที่สินทรัพย์จะมีมูลค่าลดลงดังนั้นในวันสิ้นงวดกิจการจำเป็นต้องปรับปรุงสินทรัพย์บางรายการเพื่อให้สินทรัพย์แสดงมูลค่าที่ถูกต้องและขณะเดียวกันเพื่อให้เกิดการรับรู้ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการให้ประโยชน์ใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์นอกจากนี้ยังมีสินทรัพย์บางรายการที่ในวันสิ้นงวดจะมีมูลค่าลดลงเช่นลูกหนี้ที่คาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้เป็นต้น ดังนั้นในวันสิ้นงวดกิจการต้องประมาณรายการเหล่านี้และทำการปรับปรุงบัญชีรายการที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่จะต้องปรับปรุงบัญชีมีหลายชนิดสำหรับในตอนนี้จะกล่าวถึงการปรับปรุงหนี้สงสัยจะสูญการปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลือง และการปรับปรุงค่าเสื่อมราคา การปรับปรุงหนี้สงสัยจะสูญเป็นการประมาณการจำนวนลูกหนี้ที่คาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ในงวดนั้นเพื่อบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดและนำไปหักจากลูกหนี้ในงบดุลเพื่อแสดงยอดลูกหนี้สุทธิที่คาดว่าจะเก็บเงินได้โดยเดบิตหนี้สงสัยจะสูญและเครดิตบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ วิธีการประมาณหนี้สงสัยจะสูญมีสองวิธีคือประมาณการ โดยคำนวณเป็นร้อยละของยอดขายคือจะเป็นยอดขายรวมหรือยอดขายเชื่อก็ได้ หรือประมาณการโดยคำนวณเป็นร้อยละของยอดลูกหนี้ ต่อไปจะเป็นการปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลือง วัสดุสิ้นเปลืองหมายถึงของที่ใช้แล้วหมดไปวัสดุสิ้นเปลืองจะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเมื่อซื้อมาจะบันทึกเป็นรายการสินทรัพย์ส่วนที่ใช้ไปในระหว่างงวดจะโอนไปเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดตอนสิ้นงวดจึงปรับปรุงบัญชีโดยเดบิตวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปแล้วก็เครดิตวัสดุสิ้นเปลือง การปรับปรุงค่าเสื่อมราคาค่าเสื่อมราคาหมายถึงส่วนหนึ่งของมูลค่าสินทรัพย์ถาวรที่กิจการตัดเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดบัญชีที่ใช้ประโยชน์ จากสินทรัพย์นั้น จากการที่กิจการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ถาวรหลายชนิดเพื่อใช้ในการดำเนินงานเช่นที่ดินอาคารอุปกรณ์เป็นต้น การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเป็นการจ่ายค่าใช้จ่ายล่วงหน้าระยะยาว เพราะสินทรัพย์ถาวรจะให้ประโยชน์แก่กิจการหลายงวดดังนั้นการใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ถาวรแต่ละงวดบัญชีจึงควรปันส่วนต้นทุนของสินทรัพย์ที่ถูกใช้งานไป เป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดทั้งนี้ยกเว้นที่ดินเพราะที่ดินให้ประโยชน์แก่กิจการไม่มีที่สิ้นสุดและไม่อาจกำหนดอายุการใช้งานของที่ดินได้จึงไม่ต้องคิดค่าเสื่อมราคาการคำนวณค่าเสื่อมราคา นั้นเราจะเดบิตค่าเสื่อมราคาแล้วก็หลังจากคำนวณแล้วเราจะเดบิตค่าเสื่อมราคาแล้วก็เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสม การคำนวณค่าเสื่อมราคาก็มี อยู่หลายวิธีนะคะวิธีที่หนึ่งก็คำนวณการคิดค่าเสื่อมราคาในอัตราคงที่ตามวิธีเส้นตรงวิธีที่สองการคำนวณค่าเสื่อมราคาในอัตราเปลี่ยนแปลงตามชั่วโมงการทำงาน หรือตามจำนวนผลผลิต วิธีที่สามการคิดค่าเสื่อมราคาในอัตราลดลง ในการคำนวณค่าเสื่อมราคานั้น มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอยู่สองประการประการที่หนึ่งก็คือ ราคาทุนของสินทรัพย์ ประการที่สองอายุการใช้งานโดยประมาณของสินทรัพย์แล้วก็ประการที่สามคือราคาซากของสินทรัพย์ข้อมูลทั้งสามอย่างนี้กิจการจะต้องมีนะคะในการคิดค่าเสื่อมราคา เมื่อปรับปรุงรายการเสร็จแล้วกิจการจะสามารถจะทำงบทดลองหลังปรับปรุงบัญชีเพื่อให้มั่นใจว่าได้บันทึกรายการปรับปรุงถูกต้องตามหลักบัญชีคู่ ต่อไปเป็นตอนที่สามนะคะตอนที่สามเป็นเรื่องของการปิดบัญชีการหายอดคงเหลือของบัญชีที่ไม่ได้ปิดและการจัดทำงบทดลองและการจัดทำงบกำไรขาดทุนและงบดุลการปิดบัญชีหมายถึงการปิดบัญชีเพื่อรายได้และค่าใช้จ่ายเพื่อนำไปแสดงในบัญชีกำไรขาดทุนเพื่อความสะดวกในการ หายอดกำไรหรือขาดทุนสุทธิตอนสิ้นงวดโดยการบันทึกรายการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปและแผนบัญชีแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง เมื่อปิดบัญชีตอนสิ้นงวดแล้วจะเหลือบัญชีสามประเภทคือสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของหรือทุนซึ่งยังไม่ได้ปิด ซึ่งจะต้องคำนวณหายอดคงเหลือและ เป็นยอดยกไปในงวดต่อไปเพื่อจะได้ ใช้บันทึกรายการต่อเนื่องกันไปตราบเท่าที่กิจการยัง ดำเนินรายการอยู่นะคะ และเพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของการปิดบัญชีและ การหายอดคงเหลือของบัญชีที่ยังไม่ได้ปิดกิจการสามารถ จะทำงบทดลองหลังการปิดบัญชีซึ่งบัญชีที่ประกอบงบทดลองหลังปิดบัญชีประกอบด้วยบัญชีประเภทสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของเมื่อสิ้นงวดบัญชีกิจการจะทำงบกำไรขาดทุนเพื่อแสดงผลการดำเนินงานประจำงวดและจะทำงบดุลเพื่อแสดงฐานะการเงินณวันสิ้นงวดนั้นโดยสามารถแสดงรูปแบบของรายการหรือรูปแบบบัญชีก็ได้ ความสัมพันธ์ของงบกำไรขาดทุนและงบดุลงบกำไรขาดทุนแสดงรายการเกี่ยวกับรายได้และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตลอดงวดการดำเนินงานและแสดงผลการดำเนินงานของกิจการ ว่ามีกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิเกิดขึ้นเท่าใดเป็นงบที่รายงานความก้าวหน้าทางการเงินของกิจการตลอดระยะเวลาของงวดนั้น กำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิจะนำไปแสดงในส่วนของเจ้าของในงบดุลต่อไปส่วนงบดุลจะแสดงรายการสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของของกิจการซึ่งมีการแสดงเห็นถึงฐานะของกิจการในวันที่ทำงบดุลนั้นนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็น กระบวนการบัญชีนะคะตั้งแต่ เริ่มต้นนะคะจนถึงสุดท้ายคือกิจการจะได้งบการเงินหรือรายงานการเงินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ